กิมจิมันไม่เปรี้ยวเพราะมันเป็นอะไร น้องหญิงก็ขออวยพรเปิดสถานที่แห่งนี้นะเจ้าคะขอให้ร้านขายดิบขายดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่คลื่นแห่งศีลแห่งธรรมมาปกปักรักษาคุ้มครองเปิดพลังงานคลื่นบวก แรงเหวี่ยงแห่งจักรวาลดึงดูดผู้คนมีศีลมีธรรมมากินอาหารที่นี่และขอให้เจริญแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะเจ้าค่ะสาธุ อันนี้มีคลื่นนะเจ้าค่ะ ฟังเสียงคลื่น
ครับ
อันนี้คลื่นแรง
อร่อยเหรอครับ
ไม่ค่อยได้เคยกินนะ
แล้วสีมันเหมือนกันสี
ก็นึกว่ากิมจิอ่ะกัดซะเต็มปากเลย <laughs> ทำไมกิมจิอะไรมันเหนียวจัง <laughs> โอ้ไม่นะ มันเป็นหมูสามชั้นเป็นหมูสามชั้น
ตอนแรกพี่โดมว่าเฮ้ยพอว่าแล้วตอนแรกพี่โดมว่าก็ถามไปว่ามันสุกแล้วยัง
วันนี้น้องหญิงมากินบุฟเฟ่ต์ไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ อร่อยนะน้องหญิงชอบที่เป็นน้ำต้มแล้วก็มีน้ำที่ไม่เผ็ดกับเผ็ดนี่แหละค่ะ